ถ้ารักช่องของน้าจรนะครับ ก็ช่วยกันดูโฆษณาเพื่อสนับสนุนช่องด้วยนะครับ จะได้อยู่เล่นด้วยกันเป็นนานๆนะครับผม ขอบคุณครับ เพื่อนๆอย่าลืม Subscribe กดติดตาม YouTube นะครับ แล้วก็ไลค์ Facebook Fanpage นะครับ เพื่อเข้ามาพูดคุยทักทายติดตามข่าวสารกันนะครับผม ผมจะสอนตีคอร์ดตามเพลง 2 รอบนะครับผม โดยที่ผมจะอธิบายการเล่นแบบละเอียดนะครับ ว่าขึ้นลงตรงไหนไว้ที่รอบที่ 2 นะครับ เพื่อนๆลองไปดูกันนะครับผม กดข้ามภาพคอร์ดง่าย ผมจะปักหมุดไว้ในความคิดเห็นนะครับ One, two, three, four.
ฤดูกาลกำลังจะพันผ่าน พัดพายุที่เงียบไป แต่ไม่ได้พัดแค่ลมผ่านไป และเอาเธอไป จากฉันเธอรู้หรือเปล่า ที่ฉันจะทำ ต่อไปจากนี้ คือฉันจะฟื้นแรงลมที่มี ต่อให้ต้องเจ็บเท่าไร จะขอรอเธอกลับมา เธอทำให้ฉันฝันไปมากมาย จะยังยืนยันขอรอต่อไป กลับมาได้รักใคร ก็คงต้องทำทุกอย่างเพื่อเขาไม่จากกันไป ฉันยังหวังว่ามันจะเหมือนเก่า ในสักวันก็เจอกันได้ โลกอาจจะหมุน ให้เราจบไป ให้วันผ่านไป แต่มันจะหมุนมาใหม่ ที่ฉันจะทำ คือรอตรงนี้ จะใช้ชีวิตคนเดียวที่มี และไม่มีวันเปลี่ยนใจ จะขอรอเธอกลับมา จะทำให้ฉันฝันไปมากมาย จะยังยืนยันขอรอต่อไป กลับมาได้รักใคร ก็คงต้องทำทุกอย่างเพื่อเขาไม่จากกันไป จะขอรอเธอกลับมา จะทำให้ฉันฝัน ไปมากมาย จะยอมยืนยันขอรอต่อไป กลับมาได้แล้ว ก็คงต้องทำทุกอย่างเพื่อจากกันไป
ถ้ารักช่องของน้าจรนะครับ ก็ช่วยกันดูโฆษณาเพื่อสนับสนุนช่องด้วยนะครับ จะได้อยู่เล่นด้วยกันเป็นนานๆนะครับผม ขอบคุณครับ ผมจะอธิบายการเล่นแบบละเอียดนะครับ ว่าขึ้นลงตรงไหนไว้ที่รอบที่2นะครับ เพื่อนๆลองไปดูกันนะครับผม ภาพคอร์ดของเพลงนี้จะอยู่ตอนท้ายคลิปใต้คลิปและในความคิดเห็นนะครับ สำหรับคอร์ดที่ใช้ในเพลงฤดูกาลก็แสนจะง่ายนะครับผมคอร์ดแรกครับ G ครับ ตุงตุงตุง คอร์ดต่อไปครับ A minor ครับ ตุงตุงตุง คอร์ดต่อไปครับ E minor ครับ ตุงตุง คอร์ดต่อไปครับ B minor ครับ ตุงตุงตุง ในคลิปสอนที่ผมไปใช้ B minor แบบง่ายคือแบบ 3 นิ้วนะครับ แต่เพื่อนๆสามารถอัพเวลนะครับเป็นแบบ 4 นิ้ว หรือเป็นแบบทาบได้นะครับผม แต่ว่าแบบ 3 นิ้วก็ไม่ได้ผิดแล้วก็เพราะด้วยนะครับ คอร์ดต่อไปครับ D ครับ ตุงตุงตุง คอร์ดต่อไปครับ C ครับ ตุงตุงตุง สำหรับวิธีการเล่นที่มือขวาก็แสนจะง่ายนะครับผม ก็จะมีทั้ง 1 ห้องและครึ่งห้องนะครับ แต่ก็ไม่ได้ยากนะครับผม ในเลเวล 1 คอร์ดที่เป็น 1 ห้องผมจะวงกลมสีชมพู จะเล่น ลง ลง ขึ้น ขึ้น ลง ลง แล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับผม คอร์ดที่เป็น 1 ห้องผมจะวงกลมสีชมพู จะเล่น ลง ลง ขึ้น ขึ้น ลง ลง แล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับผม ส่วนคอร์ดที่เป็นครึ่งห้องนะครับ ผมจะจุดสีแดงไว้หน้าคอร์ดในเนื้อเพลงนะครับ และจะวงกลมสีเขียวจะเล่น ลง ลง แล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับผม คอร์ดที่เป็นครึ่งห้อง ผมจะจุดสีแดงไว้หน้าคอร์ดในเนื้อเพลงนะครับ และวงกลมสีเขียวจะเล่น ลง ลง แล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับผม สำหรับเพื่อนๆที่พอจะเล่นได้แล้วนะครับ ก็ไปเล่นตามผมในรอบที่1นะครับ ส่วนเพื่อนๆที่กำลังเล่นนะครับ ไปดูผมในรอบที่2 ผมจะบอกแบบละเอียดนะครับ ว่าดีดขึ้นลงยังไงบ้างนะครับผมทริคสำหรับมือใหม่ก็คือลองไปดูผมในรอบที่2นะครับทำความเข้าใจก่อนว่า1ห้องเล่นยังไง ครึ่งห้องเล่นยังไงนะครับ แล้วก็ลด speed เป็นสัก 0.75 นะครับ ลองท่องตามผมแล้วก็เล่นตามที่ท่องจะทำให้เล่นตามกันได้ง่ายขึ้นนะครับสำหรับเพื่อนใหม่ก็อย่าท้ออย่าเครียดนะครับผมค่อยๆฝึกอย่างมีความสุขนะครับ แต่ต้องเล่นบ่อยๆนะครับรับรองว่าได้แน่นอนผมNaJorn Chiangmaiก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนทุกคนเหมือนเดิมนะครับผมสู้ๆกับเจไปเล่นด้วยกันเลยไปฮึบ One two three four. ลองลองขึ้นขึ้นลอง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 ขึ้นขึ้นลอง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 ขึ้นขึ้นลอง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 ขึ้นขึ้นลอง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 ขึ้นขึ้นลอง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 ลอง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 ขึ้นขึ้นลองลองลองลอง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 ขึ้นขึ้นลอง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 ขึ้นขึ้นลอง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 ลอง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 ขึ้นขึ้นลองลองลองลอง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 ลอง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 ขึ้นขึ้นลองลองลอง กดข้ามภาพคอร์ดง่าย ผมจะปักหมุดไว้ในความคิดเห็นนะครับ ภาพคอร์ดของเพลงนี้จะอยู่ตอนท้ายคลิปใต้คลิปและในความคิดเห็นนะครับ เพื่อนๆอย่าลืม Subscribe กดติดตาม YouTube นะครับ แล้วก็ไลค์ Facebook Fanpage นะครับ เพื่อเข้ามาพูดคุยทักทายติดตามข่าวสารกันนะครับผม